สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุจิตรา ทรงชัยพรรณา รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สองสองหกหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าสาม ค่ะ
ดิฉันนางสาวลลิตา สังกลางนะคะ รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สองสองหกสองศูนย์ศูนย์แปดสาม ค่ะ
ผมนายหริรักษ์ วงศ์หิรัญนะครับ รหัสนักศึกษานะครับ หกสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สองสองหกสองศูนย์หนึ่งห้าหก ครับ
วันนี้นะคะพวกเราก็จะมานำเสนอนะคะ บ้านพักอาศัยติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ครับ
บ้านหลังนี้จะประกอบไปด้วยผู้ใช้งานทั้งหมด สาม คน คนที่หนึ่ง แฮก อายุ ยี่สิบแปด ปี ประกอบอาชีพนักแสดง มีงานอดิเรกคือดูหนัง ฟังเพลง และเล่นเกม คนที่สอง กิฟต์ อายุ ยี่สิบห้า ประกอบอาชีพนักร้อง งานอดิเรกดูซีรีส์ อ่านนวนิยาย ร้องเพลง คนที่สาม กิฟต์ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี อาชีพนักบัญชี มีงานอดิเรกคือดูซีรีส์ ดูหนัง และฟังเพลง บ้านพักอาศัยจะตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา ทางด้านทิศตะวันออกติดกับถนนกว้าง สี่ เมตร ในบริเวณด้านหลังบ้านจะมีสวน และบริเวณหน้าบ้านจะมีที่ไว้ให้สำหรับนั่งพักผ่อน รับลมชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยา มีพื้นที่บริเวณจอดรถได้ สาม คัน ในเรื่องของกฎหมาย ตัวบ้านจะมีการเว้นระยะร่น บริเวณถนนกว้าง สี่ เมตร จะมีการเว้นระยะร่นเข้ามาจากจุดกึ่งกลางถึงแนวอาคาร สาม เมตร บริเวณถนนกว้าง หก เมตร เว้นระยะร่นจากจุดกึ่งกลางถึงแนวอาคารเข้ามา หก เมตร บริเวณที่ติดกับผู้อื่นจะถอยร่นเข้ามาถึงแนวอาคาร หนึ่ง เมตร บริเวณจากแม่น้ำเจ้าพระยาจนถึงตัวแนวอาคารจะถอยร่นเข้ามา สิบสอง เมตรค่ะ ในส่วนของแปลนชั้นหนึ่ง เมื่อเดินเข้าบ้านจากทางเข้าหลักมาก็จะเจอกับห้องรับประทานอาหาร ด้านซ้ายมือจะเป็นห้องครัว ถัดไปทางขวามือจะเป็นห้องนั่งเล่น กั้นด้วยผนังที่เจาะประตูเป็นลักษณะโค้งๆ ถัดออกไปจากห้องนั่งเล่นก็จะสามารถเดินออกไปนั่งบริเวณข้างบ้านได้ เมื่อเดินขึ้นไปชั้นสองก็จะเจอกับบริเวณนั่งเล่นในส่วนกลางของบ้าน สามารถออกมานั่งทำกิจกรรมร่วมกันได้ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นห้องนอนหนึ่ง มีห้องน้ำในตัว ถัดไปทางขวามือจะเป็นห้องนอนสองและสาม ห้องน้ำจะแยกออกมา
ในส่วนของบริเวณหลังคานะครับ จะมีดีไซน์ให้มีความ slope ลงมาทางด้านหน้าบ้านและหลังบ้าน เพื่อระบายน้ำเวลาฝนตก น้ำจะได้ไม่ขังอยู่บนหลังคาบ้านครับ
ค่ะ ในส่วนของรูปด้านนะคะ บริเวณข้างบ้านเนี่ย จะมีการติดตั้งหน้าต่างไว้บริเวณห้องครัวนะคะ เพื่อให้อากาศได้ถ่ายเทค่ะ เอ่อ เวลาประกอบอาหารนะคะ ด้านหน้าบ้านนะคะ จะมองเห็นประตูบานเฟียมในบริเวณชั้นหนึ่งค่ะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นกระจกใสเต็มบานบริเวณห้องนั่งเล่น เพื่อให้มองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาได้นะคะ แล้วก็รับแสงได้เต็มที่ ส่วนบริเวณชั้นสองเนี่ยก็จะมีประตูที่เป็นกระจกบานใหญ่นะคะ เพื่อออกมาชมวิวแม่น้ำได้จากบริเวณชั้นสองค่ะ
ในส่วนของรูปตัดนะครับ ก็จะตัดให้เห็นบริเวณห้องนั่งเล่น และห้องนอนบริเวณชั้นสองครับ รูปตัดแนวยาวก็จะตัดให้เห็นการเชื่อมต่อกันระหว่างห้องครัวไปจนถึงห้องนั่งเล่น และชั้นสองบริเวณห้องนอนหนึ่งจนถึงห้องนอนสามครับ
ส่วนของแปลนสุขาภิบาลจะมีการเดินท่อของถังเก็บน้ำ ถังบำบัดน้ำเสีย และบ่อดักกลิ่นค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของโมเดลนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ